ไอ้นักโทษคนนี้ไอ้ยักษ์ มันก็ไปเบิกครกมาตำน้ำพริกตามปกติ
ครับ
นักโทษที่ควบคุมครกอยู่มันก็อนุญาตให้มานะครับ แล้วครกพร้อมสากไม่ใช่ครกเปล่าสากก็สากหิน
ครับ ครับ
มันเห็นภาพนอนอยู่มาไปทุบเลย
เพื่อนครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นเหมือนผมบ้างฮะ กลางคืนนะครับพออายุสี่สิบห้าอัพเนี่ยผมไม่ทราบว่าเป็นวัยทองหรือเปล่าแต่ผมได้นอนหลับยากมากครับ ขนาดผมกินยานอนหลับนะผมยังไปหลับเอาตีสี่ตีห้าแล้วตั้งเป้าว่าจะตื่นสักบ่ายสาม เก้าโมงเช้าแปดโมงสิบโมงสะดุ้งตื่นอีกแล้วพอตื่นเสร็จเข้าไปปัสสาวะกลับมาก็นอนไม่หลับนะครับ แล้วพอเรานอนไม่หลับเนี่ยเราก็หันไปพึ่งแอลกอฮอล์หวังว่าการไปดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์มันจะช่วยได้ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่กันนี้
ครับ
ยิ่งกินแล้วยิ่งใจสั่นยิ่งฝันร้ายนะครับขอแนะนำผงเห็ดหลินจือชนิดแคปซูลผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเกียงหมิงช่วยบำรุงตับทำให้นอนหลับดีมือเท้าไม่ตึงไม่ชาสายตาใสมองได้ไกลขึ้นและโดยเฉพาะเพื่อนๆนักดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่านทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพื่อบำรุงตับเมื่อตับท่านดีไตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ รับประทานได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยนะครับ วิธีรับประทานครับวันละหกแคปซูล สิบโมงเช้าหลังอาหารทานสามแคปซูลนะครับ และหลังอาหารเย็นก่อนที่ท่านจะนอนสองชั่วโมงครับรับประทานอีกสามแคปซูลเจ็ดวันเห็นผลหน้าตาท่านจะสดชื่นแจ่มใสขึ้นเลยครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้แล้วก็เพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยและสิทธิพิเศษวันนี้นะครับบอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี พี รับส่วนลดทันทีอย่าลืมครับติดต่อโทรไปปรึกษาและทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี ครับเพื่อนๆครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น อี พี พิเศษที่ทุกท่านรอคอยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมามากมายว่าพี่โอ๊คครับอยากให้พี่โอ๊คนะครับมาติดตามเรื่องราวชีวิตหลังกำแพงนะแต่พอดีว่ารายการผมเนี่ยไม่ใช่รายการที่สัมภาษณ์อดีตนักโทษกลับใจเพราะมีหลายช่องเนี่ยทำรายการแบบนี้อยู่ ผมเป็นรายการ วี พี ครับผมก็ต้องมาสัมภาษณ์ ผู้บัญชาการเรือนจำที่ ดูแลและอยู่เบื้องหลังนักโทษอีกทีหนึ่งผมอยู่กับท่านด็อกเตอร์มนตรีบุญนาคสวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ขอบคุณมากท่านที่ให้เกียรติ
ครับ
นะผมเป็น เอฟ ซี ท่านมานานแล้ว แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งต้องขอความเมตตามาสัมภาษณ์ท่านให้ได้ <laughs> วันนี้ก็ได้รับความเมตตานั้นจากท่านนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องครับท่านปัจจุบันนี้ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่คือร้านอาหารของท่าน
ครับร้านอาหารบ้านไม้หอมครับหลังจากที่ผมเกษียณมาแล้ว ผมก็กลายเป็นคนตกงานนะครับแล้วก็ภรรยาก็บอกว่าอยากเปิดร้านอาหารผมบอกไม่ต้องไปเปิดที่ไหนไม่ต้องเดินทางเอาบ้านเรานี่แหละ ทุกอย่างมีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นอะไร ร้านแม้แต่ห้องน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วด้านนอกนะครับเพราะสมัยก่อนก็น้องๆก็ มาฉลองที่นี่ มาพบปะสังสรรค์มาพูดคุยกันก็ทานที่นี่อยู่แล้วนะครับก็เลยอาศัยที่นี่ เปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นอาหารประเภท อาหารตามสั่งประเภทอาหารเวียดนามส่วนหนึ่งแล้วก็อาหารทะเลของพื้นที่อีกส่วนหนึ่งครับ
อ่าเพื่อนๆสามารถมาได้ตรงพิกัดที่ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับแล้วก็ร้านนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปอินเสิร์ตไว้ให้เลยมาอุดหนุนมาทานกันได้นะครับเป็นอาหารแนวไทยๆเขียวหวานอาหารป่าพะแนงอะไรงั้นมา
ใช่ครับ
ปลาคังผัดชา
ใช่ปลาคังผัดชา
ทุกๆแนวนะที่เป็นอาหารไทย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จผมจะลองรับประทานดูด้วยนะครับเพื่อนๆครับอ่า ผมขอถามประเด็นแรกก่อนเลย ผู้หลักผู้ใหญ่คนมีสีเวลามาขอ นั่นนู่นนี่ขอเคลียร์ขอให้คนนี้สบายแล้วท่านปฏิเสธเนี่ยเคยมีสายลึกลับไหมเฮ้ยมนตรี ผมรัฐมนตรีนะผมนี่นะผมผบนี่นะอะไรเคยมีลึกลับมาข่มขู่ท่านไหมฮะ
มีเคยมีผู้ใหญ่แต่เรื่องขู่ผมนะไม่มีไม่เคยมีใครมาขู่ผมเลยนะ
ครับ ครับ
ก็มีเข้ามามาขอเอาอันนั้นอันนี้ให้นักโทษ เป็นผู้ใหญ่ผมไม่ไม่เอ่ยชื่อไม่อะไรขออายายาครีมไอ้
ครับ
ที่ย้อมผมอะ
ครับ
ให้ไอ้หมู
ฮะ
ท่านผบท่านงั้นท่านผอท่านก็นั่งอยู่
ครับ
ท่านท่านมาหันถามผมว่า ให้ไหม หัวหน้าให้ไหมถามผมนี้บอกผมไม่ให้ครับ
ครับ น้ำหมูคลองเตยนี่นะ
ผมบอกผมไม่ให้ครับแต่ว่าตอนนั้นก็ผู้บัญชาคนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่อะไม่ไม่ใช่ตัวเล็กนะผมก็บอกผมไม่ให้ครับถ้าให้แล้วเนี่ย
ครับ
ไอ้หมูไม่มีปัญหาหรอกเพราะมันได้มันก็ไปคุยต่อ
ครับ
แต่ผมตอบนักโทษคนอื่นได้ไงว่าทำไมไอ้นี่มันได้แล้วคนอื่นไม่ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเรือนจำไหนเขาให้ก็ย้ายหนีไปก็แล้วกันให้เขาให้
ครับ จะย้ายไปอยู่เรือนจำนู้นแล้วกันที่เขาให้เนาะ
เขาก็ย้ายแล้วมันก็ได้ย้อมผมจริงๆ
โอ้เจ๋งอ่ะเอาดิเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือท่านมนตรียังมีหมูคลองเตยย้ายจริงด้วย
ได้ย้าย
แล้วสุดท้ายก็ได้ย้อมจริงด้วยเอาดิ
ย้ายไปเป็นคดีไงคดีมัน
ฮะ เออแล้วก็ได้ย้อมสะสมใจด้วย
น่าจะ ได้ย้อม
โอ้แน่นอนจริง
แต่กลับมาก็ไม่ได้เข้าอีก ไม่ได้เอาเข้าผมไม่ให้เข้า
ครับแต่พอกลับมาเจอท่านอีกก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อดย้อม โอ้แล้วโอ้มันเป็นเรื่องนี้นะเพื่อนครับก็ถึงบอกกันว่าอาณาจักรใครอาณาจักรมันนะอาณาจักรนี้ลูกพี่คนนี้เฝ้าประตูก็กูไม่ให้อ่ะอ่าแต่ถ้าไปที่อื่นก็เรื่องของเขาสิอ่าไม่ว่ากัน
เรื่องของเขาไม่ไม่เกี่ยวกัน
อ่าใครทำอะไรก็รับกันไปถูกไหม อ่าหลังจากเดินห้าท่าน เดินทางไปไหนต่อครับ
ผมเข้าแดนความมั่นคงสูงสุด
เรียกเรียกว่าแดนอะไรฮะ
ตอนนั้นมันชื่อแดนเก้า
แดนเก้าครับ
แล้วต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นแดนสิบ
อันนี้อยู่ในคลองเปรมนะ
บำบัดกลางนี่แหละพื้นที่เดียวกัน
อ่าตรงนี้ แดนสูงสุดเนี่ยนักโทษที่เข้ามานี่เขาผ่านคดีอะไรกันมาครับท่าน
มันมีทุกคดีเลยครับ
ครับ
คดีเกี่ยวกับชีวิตคดียาแต่แต่ละคนนั้นเป็นคดีที่มีปัญหา
ครับ ครับ ครับ
กับคนอื่น ไอ้เช่นบางคนก็คดีค้าอยู่ในเรือนจำก็ยังไม่เลิก
ครับ
พวกเนี้ยมาจากบางขวางประมาณถ้าผมจำไม่ผิดได้ประมาณสักสามสิบสี่สิบคนได้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตท่านตอนนี้เรื่องราวในโลกโซเชียลในเรือนจำเนี่ยมันเปิดกว้างนะมีหลายช่องได้เล่าเรื่องพวกนี้ไปแล้วนะครับอันนี้ขออนุญาตถามท่านว่ามีชื่อตัว top top คนไหนไหมที่มาตรงนี้และท่านได้ได้อยู่ในปกครองท่านอย่างเช่นอ่าท่านชะล้อเกิดเทศหมอวิสุทธ์อะไรเงี้ยชื่อที่เป็นข่าวดังๆมีบ้างไหมในในในแดนนี้
มีเอ่อแดนควบคุมพิเศษเนี่ย แดนควบคุมพิเศษจะมีแต่วันชัยมะอิน
อันนี้คดีอะไรครับ
คดียา
ครับ
คดียานะครับเอ่อ สุชาติปานตโชติหรือหมูคลองเตย
อันนั้นหมูอีกแล้ว
อ่าที่มาอยู่แดนพิเศษเนี่ยนะ
คนเดิมนะที่ย้อมผมนะ
ใช่ครับ
เจอทุกแดน
ที่ที่มาอยู่
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเป็นพวกพ่อค้ารายใหญ่
ครับ
เอ่อ ภาพเจ็ดสิบไร่อย่างเงี้ย
โอ้โหอันนั้นดังอันนั้นดังที่โดนครกทุบหัวน่ะ
แล้วก็ มีบางคน คกทุบหัวผมเป็นผู้บังคับแดน
อันนั้นน่ะท่านเหตุการณ์นั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นผู้บังคับแดน
อันนั้นคือเขามี ใบสั่งมาว่าให้ทำร้ายหรือว่าไงฮะท่านพอจะเล่าได้ไหม
เอ่อข้อมูลเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีใบสั่งหรือไม่นะเพราะว่า
ครับ
ถ้าเรามองเนี่ยเหมือนมีใบสั่ง
ครับ
ถ้าผมมองนะจากประสบการณ์เหมือนมีใบสั่งเพราะว่า
ครับ
ไอ้นักโทษคนที่ทุบเนี่ยมันออกไปเยี่ยมญาติเรากลับมาแล้วมันก็ทุบ
ครับ
แต่ว่าด้วยระบบของเราเนี่ย เรามีครบก็จริงนะตอนเปิดแดนใหม่ๆเนี่ยเราเอานักโทษประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยมาช่วยพัฒนาแดน
ครับ ครับ
คำว่าพัฒนาแดนก็คือมีเทปูนมีก่อสร้าง มีกระถางต้นไม้เพื่อ เพื่อเอามา กระถางต้นไม้เนี่ยใส่ต้นไม้เพาะชำเป็นกระถางพลาสติกนะ
ครับ
มา นักโทษมันก็เอาปูนเทใส่แล้วทำเป็นเบ้า
อืม
ทำเป็นเบ้า
ผลิตกันเอง
เพื่อตำน้ำพริกกินไง
อ๋อ อ๋อ
นี่ในช่วงที่พัฒนาแดนเราห้ามไหมเราไม่ห้ามเพราะเราต้องใช้แรงงานเขา
ครับ ครับ
เขาจะเหนื่อยก็ตามเวลากินเขาต้องมีความสุข
ครับ
อยากกินอะไรก็ได้กิน ก็เรือนจำขายอุปกรณ์ตำพริก
ครับ
พริกกะปิ มะนาวอย่างเงี้ยแล้วจะให้เขาตำกับอะไรอ่ะ
ครับ
เอาถุงพลาสติกมาเอาหินทุบอ่ะ
<laughs>
เขากินอย่างนี้จริงๆนะ
ครับ
ผมก็อ่ะตามก็
อ๋อก่อนก่อนหน้าที่ท่านจะอนุญาตให้ทำทำครกเนี่ยเขามีอย่างนั้นทุบอย่างนี้จริงๆ
ใช่
อืม
ไอ้เราก็เออไม่เป็นไรคนช่วยงานเราก็ให้กินมีความสุขก็แล้วกันกินให้อร่อย
ครับ
ถ้ากินไปพออยู่ไประยะหนึ่ง พองานมันเริ่มเสร็จหมดแล้วก็ถามเจ้าที่เอ้ยครกมีกี่ใบ ครกมีเท่าผู้ขังนะครับ ผมเลยบอกว่าถ้ามันย้ายที่จากครกที่วางอยู่มาอยู่บนหัวพวกเรารอดไหมวะ
ครับ
มันบอกเก็บครกก็แล้วกัน มันก็มีคนมาเจรจาต่อรองกับผมบอกว่าหัวหน้าครับ
ครับ
ผมเอาไว้สักใบหนึ่งได้ไหม เอาอันไหนอะครกหินครับ
อ่า
ครกหินน่ะตามมาตอนอยู่แดนห้า
ครับ
อ้าว ไหนๆเมื่อขอไว้ใบเดียวที่เหลือ ทุบหมดใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าผมไม่ให้เลยเนี่ยปัญหาของผมก็คือผมต้องรบกับคนร้อยกว่าคน
ครับที่เขาอยากกินน้ำพริกอ่ะเออ
ใช่ ผมก็เอางี้แล้วกันผมให้คุณใบหนึ่ง จะใช้เขียนเบิก
ครับ
รับผิดชอบ เสร็จเอามาคืน ก็เขียนว่าส่งคืน
ครับ
ก็ทำอย่างเงี้ย พออยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ไอ้ภาพมันนอนหลับอยู่มีหมอนหนุนอยู่สองใบ
ครับ
ที่หัว ไอ้นักโทษคนนี้ไอ้ยักษ์ มันก็ไปเบิกครกมาตามน้ำพริกตามปกติ
ครับ
นักโทษที่ควบคุมครกอยู่มันก็อนุญาตให้มานะครับ แล้วครกพร้อมสากไม่ใช่ครกกระเป๋าสากก็สากหิน
ครับ ครับ
มันเห็นภาพนอนอยู่มาไปทุบเลย
โอ้โหเขาทันระวังตัวไหมเนี่ย
นอนหลับ
โอ้โหรับกระโหลกไม่แตก
แต่ทุบเนี่ยภาพมันยังไม่ถึงที่ตายอะนะคนมันนอนหมุนหมอนสองใบอะ
ครับ
ทุบเนี่ยคนจับไม่ได้ปล่อยลงไปอย่างนี้
ครับ
เหมือนเอาไม้ฟาดอะ มันติดมือไง
ครับ
พอหัวมันยุบลงไปมันก็ไม่ไม่อัด
ครับ
มันก็กลายเป็นเฉียว
อ๋อคือไปกับมือแต่ถ้าปล่อยเนี่ยอื้อหือ
ไปกับมือ เรียบร้อย
กะโหลกแตก
แตกไม่เหลือครับแต่นั่นก็มีผลกระทบนะเพราะว่า
ครับ ครับ
ขี้เยี่ยวแตก
อื้อหือ
น็อก
ครับ
แทบจะหลับอ่ะนะแต่ว่านั่นโดนแค่นั้นเนี่ย
แล้วแล้วโดนไปดอกเดียวแล้วคนเข้ามาห้ามเลยหรือว่าไง
ก็มันมันไม่ทันได้ซ้ำไงเพราะปุ๊บมันก็หลุดมือก็ร่วงไปหมดแล้วมันก็วิ่งหนี
อ๋อโอ้โหอันนี้ไม่เสีย
มันไม่มีความแค้นส่วนตัวแล้วตัวมันก็เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละคลองเตยนั่นแหละ
ครับ
ก็ก็ว่าไปว่าเจ้าที่เขาพอมีนิดเขาวิ่งเข้าไปถึงพื้นที่ไม่กี่นาที
หรือก็อาจจะคิดว่าดอกนี้ก็น่าไม่น่าจะรอดแล้วไปซะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจ
แล้วที่มันตายมันขี้เยี่ยวแตก
โอ้โห
ผมก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาลรักษา
ครับ ครับ
น่าจะไปโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็หายกลับมาปกติ
พี่ภาพกลับมาปกติด้วย
กลับมาปกติ
ของพี่ภาพเนี่ยเขาโดนโทษตลอดหรือว่าตลอดไหมตลอดใช่ไหม
โทษตลอดนะ ตลอด
และและในแดนนี้ที่น้าหมูที่ขาประจำของท่านเนี่ยมาเนี่ย อันนี้เขา ต้องต้องถามนิดนึงนะฮะ โดยพฤติกรรมของน้าหมูเนี่ยท่านเล่าเอ่ยมาหลายหลายเรื่องและหลายวีรกรรมตัวตัวน้าหมูเองเนี่ยครับเขาใช้ชีวิตยังไงครับเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงที่ท่านสัมผัส
มันเป็นคนช่างพูด
ครับ
คือช่างพูดทุกเรื่อง
ครับ
รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็พูดเล่าใส่ไข่อะไรไปเรื่อยนะตอนตอนที่อยู่
ครับ
บางขวางแล้วก็ว่ารอบแรกเนื่องจากนักโทษที่มาหาผมเนี่ยผมรู้ประวัติหมดทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ตั้งแต่โดนจับกุมจนกระทั่งถึงพฤติกรรมในเรือนจำ
ครับ
ซึ่งเราจะดูแลเขาเราจะต้องรู้เพื่อรู้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหนถ้าเราไม่รู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเรารับมือไม่ทันหรอก
ครับ ครับ
หมูเองตอนอยู่ในเรือนจำก็ โดนจับเรื่องเงิน
ครับ
พกติดตัว เล่นการพนันอะไรต่างๆสมัยอยู่บางขวางในรอบแรกที่ผมมานะ
ครับ
แล้วก็จนกระทั่งเขามา อยู่เป็นลูกค้าผมอะ อยู่ในเรือนจำ
เป็นลูกค้า ขาประจำ
ลูกค้า ขาประจำ
ขาประจำ
อยู่ที่บำบัดกลางก็มีเรื่องเล็กน้อยๆไม่ไม่ใหญ่เพราะว่าเวลามีเรื่องอะไรเนี่ยก็จะมีคนมารับแทนหมด
ครับโอ้โห
มีคนมารับแทนแล้วแต่ว่าเลี้ยงใครคนไหนเป็นของผมครับ
โอ้โหเลยมีระบบอย่างนี้กันด้วยนะ
เราทำไง ของผมครับมันพิสูจน์อะไรไม่ได้ไง
ครับ
ก็รับว่าเป็นของผมแต่เราก็รู้ศักยภาพไม่มีหรอก
ครับคนที่รับแต่ละคนเนี่ยไม่น่าจะมีอืม
ไม่มีหรอก มันก็ไปจะไปไล่ทุบไล่ตีผมก็ไม่ทำก็สอบไปแค่นั้น
ครับ อ๋อแสดงว่าเรื่องของพี่ภาพเจ็ดสิบไร่เนี่ยเกิดขึ้นในแดนเก้า
เดือนเก้าสมัยนั้นใช่ครับ
ตรงนี้เลยที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมท่านอยู่ตรงนี้กี่ปีครับ
เออ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสามปีกว่าเกือบสี่ปี
สามปีนะแดนสามแดนสามหนึ่งปีแดนห้าหนึ่งเดือน
แดนสามไม่กี่เดือน
อ่าแดนสามปีแล้วแดนห้าอีกเดือนเดียว
แดนห้าเดือนเดียว
แล้วมาเดินแดนเก้า อ่ะ เส้นทางต่อจากแดนเก้าตรงนี้เดี๋ยวก่อนที่ท่านจะไปต่อแดนอื่นแดนเก้านี่รับมือกับปัญหาอะไรหนักๆบ้างไหมหรือว่าชิวๆ เจอปัญหาอะไรบ้างที่ระหว่างทาง
ผม ผมเฉยๆนะเพราะว่าผมถือว่าพวกนี้
ครับ
มันมาที่ใหม่
ครับ
ลายยังออกไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็ไม่กล้าออกเพราะว่าก็ดูคนอื่น ออกแล้วโดนออกแล้วโดน
อืม
ออกแล้วโดนเพราะว่าผมเป็นคนเก็บรายละเอียดซึ่งผู้คุมสมัยนั้นไม่ไม่เก็บรายละเอียด
ครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆผมเรียกเข้าแถวคุณมาช้าจับสามคนสุดท้าย บันทึกรายงานมา แล้วก็เรียกมาสอบผมก็ได้เอาเป็นเอาตายนะ
ครับ
คนทำความผิดเนี่ยผมไม่เอาเป็นเอาตายแต่ผมจะเก็บเรื่อยๆเอ่อ
ครับ
ครั้งที่หนึ่งคุณมาสายครั้งที่สองคุณมาสายครั้งที่สามคุณไม่เข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามอย่างเงี้ยก็บอกว่าเอ้ยคุณเข้าผิดนะ เราอยู่กันหมู่มากจำเป็นต้องมีกฎระเบียบถ้าไม่มีกฎระเบียบมันก็จะเละแล้ววันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีกฎระเบียบไม่มีใครเคารพใครแล้วเขากำลังรุมกระทืบคุณแล้วคุณได้ผมทำยังไง
ครับ
คุณยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับเออแต่ผมไม่ลงโทษคุณลงนะ
ครับ
แจ้งเพื่อทราบให้รู้ไว้อย่าทำอีก
ครับ
มันก็จะเกิดขึ้นนะคนหนึ่งจะมีเรื่องบางคนยี่สิบเรื่อง
ครับ
แล้วพอวันสุดท้ายเนี่ยอย่างเช่นกรณีนักโทษชาวไนจีเรีย ดื้อมากเป็นลูกระดับมาเฟียของไนจีเรีย
อันนี้เป็นเป็นผิวสีป่ะ
ผิวสี
ครับ
ไนจีเรีย เขาก็มาเข้ามาตั้งแต่ประตูวันแรกก็ด่าผมว่าแดนแดนเดิมที่ย้ายเข้ามาด่าผมให้เจ้าที่บันทึก
ครับ
บันทึกมาเรื่อยๆเข้ามาก็โวยวายไม่ปฏิบัติตามระเบียบหาเหตุหาผลอะไรเขามาเรื่อยก็สอบ สอบได้ประมาณยี่สิบกว่าเรื่อง
ครับ
แล้วผมก็ ตั้งรับเพราะรู้เดี๋ยวต้องเจอแน่นอนสถานทูตต้องรายงานผมแน่ หลังจากนั้นผมก็รายงานสถานทูต
ครับ
ว่าคนของคุณมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรบ้างยาวเลย
ครับ
สุดท้ายมาถึงช็อตเด็ด กำลังจะค้นตัวขึ้นเรือนนอน เขาก็ลุกขึ้น
ครับ
มันต้องนั่งไงเพราะว่าผู้คุมเนี่ย
ครับ
เวลาทำงานกับนักโทษถ้าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยเราจะไม่นั่งในระดับเดียวกัน
ครับ
ไม่ใช่แบ่งชนชั้นนะ เพียงแต่ว่านักโทษเนี่ยหนึ่ง ประสบการณ์ไม่รู้มีขีดความสามารถขนาดไหน
ครับ
สองเราไม่รู้เขาจะทำร้ายเราตอนไหน
เขาจะชาร์จมาเมื่อไหร่เออ
ใช่ ให้นั่งพื้นถ้าขยับปุ๊บเรารู้แล้ว
ครับ
ว่าจะสู้หรือจะหนี
ครับ
ก็มีอยู่แค่นั้นนะนะครับไอ้ชาวไนจีเรียคนเนี้ย เจ้าที่เรียกค้นตัวมันก็ยึกยักยึกยัก เจ้าที่มองว่ามันจะทำร้าย เขาก็ทุบ
ครับ
ทุบทุบไปทีนึงอ่ะมันก็ทำท่าแบบจะสู้อ่ะ
ครับ
ตัวไม่ใหญ่อะไนจีเรียคนนี้ตัวเล็ก แต่ปากอ่ะใช้ได้เลย ผมก็เลยบอกเจ้าที่รายงานมาแล้วในขณะที่มันลุกขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้อะไรไปโดนวิทยุเจ้าที่ก็ล่วง
ครับ
มันเป็นองค์ประกอบว่าจะทำร้ายเจ้าที่ถึงทรัพย์สินทางราชการเสียหาย
ครับ
ผมก็เลยรายงานไปจากนั้นไปก็ ใส่ตวนแยกขังไป
ครับ
ก็ว่าไปตามนั้นแล้วก็รายงานสถานทูตไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนก็คือก่อนที่จะมาถึงเรื่องสุดท้ายเนี่ย
ครับ
มันมีเรื่องยาววันที่หนึ่งทำอะไรวันที่สองผิดอะไรวันที่สามผิดอะไรยาวเหยียดเลย
ครับ
และเวลาเราจะลงโทษหรือกำหนดมาตรการทางวินัยผู้ต้องขังเราจะถามว่า ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ทำผิดอะไรบ้างไหมกับพ่อแม่ผิดครับกี่ครั้งโดนตีครั้งแรกก็โดนแล้วครับเต็มที่ก็สองครั้งโดนแล้วครับ
ครับ
อันนี้หัวหน้าให้มาสิบครั้งแล้ว
ฮะ
มาตรการยังเป็นต้องมีนะยอมรับไหมยอมรับครับ ก็ต้องยอมรับ
ครับ
ขณะผมรายงานมาสถานทูตสถานทูตยังบอกว่าเขายอมรับว่าคนของเขาเป็นยังไง
เก
แต่ขอความเมตตาจากท่าน
ครับ
ช่วยดูแลให้หน่อยแค่นั้นนะ
อืม
ก็จบแต่ถ้าผมไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ครับ
อยู่ๆก็มีเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็ว่าเรารังแกคนของเขาถูกไหม
ใช่ใช่โอ้ท่านก็รอบคอบ รอบคอบคือ เราชี้แจงข้อเท็จจริงให้เห็นหมดเลยว่ามันมาทุกเรื่องแล้วเนี่ย
เก็บทุกเรื่องผมบอกแล้วถ้าผมเก็บรายละเอียดก็ตายหมดอ่ะ
อืม ฉะนั้นถ้ามีเรื่องกระแทกเจ้าหน้าที่วอลหล่นเนี่ยจะแปลกใจเพราะมันมีก่อนหน้านี้มาเป็นหางว่าวแล้วเขาพฤติกรรมอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมเออทำให้เราไม่ต้องโดนร้องเรียนไม่ต้องโดนตั้งคณะกรรมการ
ใช่ ร้องยังไงก็แพ้เราครับ
ท่านครับแล้วผมลืมถามเลยเรื่องการดูแลไม่ให้มีการข่มขืนกันในเรือนจำผู้ชายข่มขืนชายเรามีมาตรการยังไงครับ
ง่ายนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่ามันมีไหมมี
ครับ
ยิ่งกระเทยเข้ามายิ่งอันตราย
ครับ
นะครับคนหน้าอ่อนหน้าขาวตัวเล็กหน้าตาดีเข้ามาอันตรายทั้งนั้นเนี่ย เราก็จะจัดเข้ามาเนี่ยเข้ามาปุ๊บ เราจะบอกอธิบายให้นักโทษฟังว่าเรื่องการทำร้ายร่างกายเรื่องการข่มขืนอนาจารเนี่ย มันจะมีเกิดขึ้นถ้าเรามีพฤติกรรมหนึ่งสองสาม
ครับ
หนึ่งก็คือ เดินไปใต้ราวไม่มีใครอยู่ไม่มีเจ้าที่อยู่เลยเดินไปใกล้เงี้ยแล้วมีคนเดินมาหิ้วปีกสองข้างลากไปใต้ราว
ครับ ครับ
พอพอนึกภาพออกนะครับ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเสร็จ เราก็จะบอกแล้วสองก็คือกรณีเข้าห้องนอนเนี่ยเราจะเอาคนใหม่เข้าไปห้อง ที่มีผู้ช่วยเหลือซึ่งไม่มีพฤติกรรมทางนี้
ครับ
เราเช็คประวัติหมด
ครับ
เพื่อเป็นการป้องกันเราก็จะสอนเขาทุกอย่าง ถามว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นไหมมันก็มีครับ
ครับ
มี แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลย นะครับเราก็ว่าไปตามระเบียบ
ครับ
มีบางคนเนี่ย ไอ้เขาให้ฟรีๆมันไม่เอา
ครับ
มันต้องข่มขืนมันถึงจะมีความ
อ๋อมันเป็นโรคจิต
ใช่ครับอันนี้ก็มี
เป็นโรคต้องการเอาชนะเป็นโรคความภูมิใจอะไรบางอย่างของเขา
ใช่ครับให้ฟรีๆไม่เอา
ครับ
ไม่สนใจ และบางคนเนี่ยมีบางประเภทหนึ่งพอเข้ามาอยู่เรือนจำแล้วไม่มีจะกิน
ครับ
ขายบริการ
อืมไม่มีญาติ
มันก็มี แลกมาม่าแลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับถึงบางรายเนี่ยมาถึงก็บอกหัวหน้าครับผมขออนุญาตย้ายห้องถามย้ายทำไม ผมไม่ไหวแล้วครับทำอะไรอ่ะ ก็บอกอย่างเงี้ยผมเจอบางคนมันฉีดมันแต่งอะไรของมันมาผมรับไม่ไหว
ครับ
ก็อย่างนี้ก็มี
ครับ
ถามว่าเราเราไม่เคยอนุญาตนะแต่เราจะรู้เมื่อเหตุมันเกิด
ครับ ครับ
และอย่างเงี้ยมันก็ไม่ ไม่ยินยอมที่จะ ตั้งเรื่องเอาเรื่องเอาราวอะไร ก็เป็นอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของโรคติดต่อเราก็บอกเราก็เตือนประชาสัมพันธ์ทุกอย่าง
ครับ
มันก็มีส่วนหนึ่งหนึ่งในร้อยก็ต้องมีรอด
ครับ
รอดที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบ ถ้าเรารู้มีหลักฐานมีคนบอกมีคนยืนยันผมก็ตั้งเรื่องหมดนะ
ครับ
ผมไม่เว้นเลยนะ มันเล่าให้ฟังผมก็ตั้งแล้วก็สอบก็ว่ากันไปจะไปจบตอนไหนก็แล้วแต่คนที่มีหน้าที่
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อตั้งกรรมการสอบเนี่ยผมจะเลี่ยงไม่ให้คนในแดนเป็นกรรมการสอบให้คนนอกสอบ
ครับ
แล้วก็ว่ากันไป
มีคำถามนี้อันนี้ดีผมเคยดูข่าวย้อนกลับไปจำปีไม่ได้นะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถูกหาว่าเป็นสายตำรวจ เป็นนิ้วตำรวจนี่แหละนะครับแล้วเผอิญนั้นโดนจับ ไปติดเรือนจำซึ่งเขาบอกแล้วว่าเฮ้ยเรือนจำเนี้ยมันมีแต่คนที่เขา จี้จับเข้ามาหมดเลยเหมือนกับเขาเป็นนิ้วให้ตำรวจอะและในนี้มีแต่พวกที่กูจับมาหมดเลยเขาว่าเขาไม่ปลอดภัยเขาขอประกันตัวสุดท้ายวันรุ่งขึ้นระหว่างภรรยาไปทำเรื่องประกันตัวเขาก็เสียชีวิตโดนกระทืบซะตับแตกกระดูกซี่โครงหักเสียชีวิตนะครับ มาตรการอย่างนี้ ที่ท่านบริหารอยู่ท่านมีมาตรการรองรับคนที่มีโจทย์ยังไงครับเวลาเขาเข้ามาเขาบอกว่าเรามีโจทย์ที่นี่อะไรเงี้ย
คืออย่างนี้คือคนมีโจทย์เนี่ยมันมีอยู่สองอย่าง
ครับ
เจ้าตัวไม่รู้เลยว่ามี
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาปุ๊บถ้ามีเรื่องเราจะแจ้งเลยว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยจากคนที่คุณเคยจับมาเคยจี้จับมาเนี่ยให้รีบแจ้งเรา เพราะมาตรการง่ายสุดคือจับเขาไปแยกขังก่อน นั่นคือง่ายสุดหลังจากนั้นเราถึงจะมาแยกว่าไอ้คนฝ่ายตรงข้ามเขาว่ามีใครบ้าง
ครับ
จะเรียกมาบอกเรียกมาเตือน
ครับ
ไม่ให้เขาเกิดก่อเหตุนะครับส่วนที่เราทำได้ก็ทำแต่ส่วนที่มันน่ากลัวก็คือกลุ่มที่ ไม่รู้เลยว่ามีใครบ้างที่ตัวเองจี้มาแต่ฝ่ายนู้นรู้
เออ ครับ
จนกระทั่งมันจะถึงวางงานแล้วเราถึงได้รู้ตัวไอ้นี่ก็ยังพอทันแต่ถึงขนาดเขาลงมือแล้วเนี่ย นั่นก็คือความ ความไม่ละเอียดรอบคอบของเจ้าที่ที่ดูแลตรงนั้นแต่ในสมัยที่ผมอยู่เนี่ยผมจะถามตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
ถามจนละเอียดเลยแน่ใจนะแน่ใจเซ็น
เอาให้เคลียร์นะ
ผมไม่เคยให้ถามแล้วก็จบนะ
ครับ
ผมจะลงในรายการทั้งหมด
ครับ
คุณเซ็นด้วย
ว่าคุณให้การมาอย่างนี้อย่างนี้นะเวลามีเรื่องอะไรมา
ใช่ครับ
คุณพูดมาอย่างนี้เองอ่ะถูกไหม
แล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะทำหลักฐานใหม่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
เพื่อเป็นการป้องกันตัวเขานั่นแหละเพราะว่าการที่เขาบอกเนี่ยมันหมายถึงว่า
ครับ
เสรีภาพเขาจะเหลือน้อยลงไปอีก
เพราะอะไรเพราะอะไรครับ
เข้าใจไหม อ่าสมมติว่าเขาบอกเขามีคู่อริ
โจทย์มีโจทย์ฮะ
มีโจทย์ที่เคยจี้มาหรือไม่ถูกกันอยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะโดนจำกัด เราต้องจำกัดตัวเขาเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
เพราะถ้าเราไปจำกัดตัวคนที่ถูกกล่าวหา ภัยมันจะมาเร็ว
มันยิ่งแค้นหนัก
ใช่
อืมโอ้โหมึง
มันก็จะย้อนกลับมาเร็ว
กูอยู่ของกูดีๆกูมีอิสระเดินไปไหนๆมึงมาถึงมึงสั่งให้กูโดนโดนเข้าซอยเลยแค้นหนักเลยอืมครับ
ใช่ อันนั้นหนักไม่ได้ หลังจากนั้นเราถึงจะเอ๊ะเคสนี้มันพอจะเจรจาได้ไหม
ผมเคยฟังรายการ หลายๆรายการเขาบอกว่า มีซามูไรรับจ้างเก่งเรื่องการใช้มีดเก่งเรื่องหมัดเรื่องมวยเขาเรียกว่าจุกเดี่ยวหรือบังเดี่ยว ท่านได้สัมผัสกับคนคนนี้ไหมครับ
ได้อยู่ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเดี่ยวเนี่ยอยู่แดนหก
ครับ
อยู่แดนหกนะครับแล้วก็พฤติกรรมก็จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทไม่ค่อยยอมคน นะครับไม่ไม่ค่อยยอมคน มีเรื่องการตีกันในสักอย่างหนึ่งแต่ถามว่าสร้างปัญหาอะไรรุนแรงมากกว่านี้ไหมไม่ไม่มีอะไรน่าห่วง นะครับเพราะว่าพวกนี้อาศัยจังหวะเพียงแค่ว่าเมื่อมีเรื่องเข้าไปแสดงตัวก่อนว่าตัวเองใจถึงแค่นั้นนะ
ครับ
เอ่อก้าวร้าวไหม ก็ไม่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 เข้าข่ายว่าก้าวร้าวคือยังเห็นหัวเจ้าหน้าที่อยู่
อืม
ยังเห็นหัวเจ้าหน้าที่นะครับ
อ๋ออ๋อคนที่เห็นหัวเจ้าหน้าที่แสดงว่ายังมีพฤติกรรมที่ยังมีสำนึกอยู่ว่าอ่า
ใช่ครับ
ท่านทำตามหน้าที่นะต้องให้เกียรติ การเข้าเวรของท่านถูกไหม
ครับ
แต่คนที่ก้าวร้าวคือนั่นกูก็ไม่สนเจ้าหน้าที่อ๋อมันมีสองประเภท
ไม่สน เดี๋ยวยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย เขามีพฤติกรรมลักษณะก้าวร้าวมีเรื่องแล้ว ทางครอบครัวมา support เยอะมาดูแลเยอะมันเหมือนกับ คิดว่าทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยครอบครัวเคลียร์ให้ได้
ครับ
อันนั้นก็มีอีกส่วนหนึ่งเท่าที่ทราบอะผมพอนึกออกแล้วว่าเขามีคดีข้างนอกเยอะมาก สี่สิบห้าสิบคดี เคลียร์ได้เกือบหมดนะได้แค่เกือบหมดมีบางคดีที่เคลียร์ไม่ได้ต้องมาอยู่ในเรือนจำ
ครับ ครับอ๋อก็อาจจะมีแบ็คดีมีผู้ใหญ่ดี
คุณแม่เป็นคนดูแลเขา
ครับ
นะครับก็หน้าที่แม่ผมไม่ว่านะ
ครับ
แม่ก็ต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอ่ะผมไม่เคยว่าแม่ที่มาดูแลลูกนะ
ครับ
ไม่เคยเพราะถือว่ามันเป็นหน้าที่ของแม่ต้องดูแลถ้าเป็นลูกเราเราก็ต้องดูแลเช่นเดียวกัน จะผิดจะถูกไงก็ต้องดูแลไว้ก่อนเรื่องอื่นว่ากันทีหลัง
ครับก็หัวอกแม่นะครับสุดท้าย
ครับ
เท่าที่ผมตามข่าวนะครับ บังเดี่ยวหรือจุกเดี่ยวเนี่ยที่มีคนเรียกกันหลายแบบนะ ไปไปเสียชีวิตที่เรือนจำที่ไหนนะท่าน
ที่ราชบุรีถ้าจำไม่ผิดจะมีการก่อเหตุจับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
น่าจะเป็นเรื่องประท้วงของผู้ต้องขังนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการ ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตอนนั้นรู้สึกจะมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตด้วยมั้งนะ
เสียเจ้าที่เสียชีวิตหนึ่งอะ
ครับ
หนึ่ง
อ๋อแล้วแล้วบางเดี่ยวก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตที่โดน
ครับ
อ่าตอนนั้นที่มีโอ้โหเอากอง คอมมานโดเอาหน่วยช่วยเหลืออะไรมาเต็มเลยนะมีการเผาเรือนจำมาเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะตอนนั้น
มานานแล้ว
ครับ
ผู้พันตึงเนี่ยจริงๆแล้วตอนเขาอยู่เรือนจำ เป็นคนตัวใหญ่เสียงดัง
ครับ
นะครับตัวใหญ่เสียงดังแล้วก็มีอะไรก็มักจะ มีข่มขู่เจ้าที่บ้างนะ ตามบุคลิกภาพวิธีการข่มขู่ไม่ได้หยาบคายนะครับ
ครับ
เอ่อผมอยู่เรือนจำครับ ผมอาจจะสู้หัวหน้าไม่ได้แต่ข้างนอกเนี่ย ผมมีลูกน้องที่เป็นนักมวยอยู่หลายคนครับ
นี่
อืมอร่อยทำเยี่ยมเลย
อร่อย ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
นะครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
กินแล้วมีโชคต้องหมูฝอยโอ๊ค วี ไอ พี อืมใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ใช่เป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
เอออร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะอ่าดีดีดี
อ่าอร่อย สวัสดีครับหมูหยอง โอ วี พี นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้หนึ่งร้อยกรัมนะครับราคาสองร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ เอฟ ซี รายการ โอ วี พี นะครับ สามห่อเอาไปเลยครับในราคาห้าร้อยหกสิบบาทจัดส่งฟรีทั่วไทย สั่งเลยครับ
ครีมแต่งผมดำเมลิน วิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้ว ก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อย แล้วก็ใช้หวี หรือแปรงเส้นผมให้ทั่ว เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้นะครับกล่องละ สามร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับปีนี้ผมอายุย่างเข้าวัย สี่สิบหก แล้วนะครับแน่นอนปัญหาเรื่องผมร่วงเรื่องรังแคเรื่องผมขึ้นน้อยหรือผมบางเป็นหย่อมๆเกิดขึ้นแน่นอนวันนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์ไบโอนอกอันนี้บอกว่าสุดยอดเลยครับวิธีใช้นะฮะหลังจากอาบน้ำแล้วเป่าผมให้หมาดๆนะครับแล้วก็ใช้ไบโอนอกนี่นะฮะประมาณ หนึ่งถึงสอง drop นะครับแต้มไปตรงจุดที่เราเป็นรังแคนะครับอย่างผมจะเป็นจุดนี้แต้มไปที่หนังศีรษะนะฮะไม่ต้องแต้มไปที่เส้นผม แต้มไปที่หนังศีรษะ แล้วก็เอามือนวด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 ให้ทั่วนะครับจะเย็นสบายหอมสดชื่นความเป็นธรรมชาติเลยนะฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ช่วงกลางศีรษะเนี่ยผมก็จะเป็น ผมขึ้นน้อยนะฮะร่วงไปเยอะมากแล้วตามวัยตามอายุนะครับหมดปัญหาผมร่วงแล้วก็หมดปัญหาผมจางๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มปริมาณในการขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องระคงระแคหายห่วงครับทาแล้วเย็นสดชื่นสบายนะฮะเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อไบโอนอกได้ทาง Shopee หรือทางออนไลน์หรือทางเพจนะครับในราคากล่องละนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทและสองกล่องในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากซื้อในราคาแพงนะครับก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยแอดไลน์ทักผมมานะครับ พิเศษวันนี้นะครับถ้าซื้อในนาม เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ จากกระปุกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหลือเพียงแค่แปดร้อยเก้าสิบ บาท และจากสองกระปุกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้หากคุณซื้อสองกระปุกในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแถมฟรีน้ำยาสระผมไบโอนอก สระแล้วสบายหัวชุ่มชื่นป้องกันรังแคช่วยบำรุงเส้นผมและรากผมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ